ตำนานลี้ลับ กับเรื่องเล่า คืนป่าปิด เรื่องเล่าโดยคุณเจ๊ก เป็นเรื่องราวเพื่อนของคุณเจ๊กที่ได้มีประสบการณ์พบเจอมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเพิ่งเกิดไปได้ไม่นาน ในบรรดาเพื่อนของคุณเจ๊กนั้น มีคนที่เป็นคนชอบตกปลาเอามากๆ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีการวางแผนที่จะเข้าป่าไปหาปลาที่ต้นน้ำกัน ซึ่งทางต้นน้ำนั้นที่เพื่อนทุกคนได้เข้าไป เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดระนอง ซึ่งการที่จะเข้าไปถึงต้นน้ำนั้นต้องใช้เวลาเดินประมาณสองวัน เพื่อนก็ได้รวมตัวกันทั้งหมดก็มีกันอยู่ห้าคน เมื่อทุกคนได้จัดเตรียมเสบียงและอุปกรณ์กันจนพร้อมและเตรียมตัวจะออกเดินทางพวกเขาก็ได้ว่าจ้างนายพราน คนที่เคยนำทางไปในครั้งก่อน แต่นายพรานก็กลับปฏิเสธเนื่องจากว่าเวลานี้มันอยู่ในช่วงฤดูฝนมันเป็นช่วงที่ป่าปิด ไม่ควรที่จะเข้าไปเพราะมันอันตรายมากเลยทีเดียว แต่ว่าเพื่อนหลายคนในกลุ่มนั้นก็ไม่ได้สนใจเนื่องจากว่าปีที่แล้วพวกเขาเคยไปที่ต้นน้ำแห่งนี้มาแล้ว และยังพอจำทางกันได้จึงได้ตัดสินใจออกเดินทางกันเองโดยไม่มีพรานนำทาง หลังจากที่ทุกคนได้เตรียมตัวกันจนเสร็จก็ได้ขับรถไปจอดเอาไว้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งบ้านของเขานั้นอยู่ใกล้กับทางขึ้นเขามากที่สุด เวลานั้นเป็นเวลาประมาณสามโมงเช้าทุกคนก็ได้เตรียมตัวเพื่อจะรีบขึ้นเขามุ่งหน้าเข้าสู่ป่า เดินกันไปได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็ได้มาเจอกับนายทหารพรานทั้งหมดสี่คน เหล่านายทหารพรานนั้นก็ได้ขอตรวจสัมภาระ เนื่องจากต้องระวังผู้ลักลอบค้นของผิดกฎหมาย หลังจากที่ค้นแล้วไม่เจออะไร นายทหารพรานคนหนึ่งก็ได้บอกว่า ยังไงก็ระวังตัวให้ดีอะช่วงนี้ป่ามันอันตราย และทุกคนก็ได้ออกเดินทางกันต่อ เวลาล่วงเลยผ่านไปตอนนั้นก็ประมาณห้าโมงเย็น ซึ่งในป่านั้นมันจะมืดเอามากๆทุกคนจึงได้ตัดสินใจหาที่พักเพื่อตั้งเต็นท์กัน หลังจากทำอาหารเย็นทานกันจนเสร็จแล้วทุกคนก็ได้พักผ่อน จนช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังพักผ่อนนอนหลับกันอยู่ จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงหนังตะลุงมันดังมาจากยอดเขาที่อยู่ด้านหน้านั่นเอง ซึ่งบนยอดเขานั้นมันไม่มีคนอาศัยอยู่เลยไม่มีหมู่บ้านไม่มีชุมชน หากคิดว่ามันเป็นเสียงที่สะท้อนมาจากหมู่บ้านที่ตีนเขานั้นมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันอยู่ห่างกันมากเกินไปโดยห่างกันเกินกว่าสิบกิโลเมตร เสียงหนังตะลุงที่ว่านั้นมันดังอยู่นานเป็นชั่วโมง ดังถนัดชัดเจน จนสามารถจับใจความได้เกือบทั้งหมด ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นได้ยินเสียงนี้กันหมด เพียงแต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะพูดหรือว่าทักอะไรขึ้นมา เนื่องจากการเข้าป่านั้นทุกคนจะรู้กันดีว่าถ้าเสียงในป่ามันดังอย่าทักอะไรมั่วซั่ว ทุกคนก็เลยนอนฟังเงียบๆจนเสียงของหนังตะลุงนั้นมันจบลงไป แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงมโนราดังสอดแทรกขึ้นมาแทน เพียงแต่เสียงนั้นมันดังมาจากอีกทาง เสียงนั้นมันดังมาจากทางที่ทุกคนเพิ่งจะเดินผ่านกันมา เสียงมันใกล้มาก มีทั้งเสียงคนร้องเสียงดนตรี และเสียงที่ได้ยินณเวลาตอนนั้นมันน่ากลัวมากน่ากลัวกว่าหนังตะลุงมาก ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มได้แต่ปิดตาและนอนฟังไปเงียบๆไม่มีใครกล้าพูดอะไร จนกระทั่งเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย จนเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็รีบเตรียมตัวมุ่งหน้าเดินทางไปกันต่อเข้าสู่ป่าทึบที่ทึบและลึกกว่าเดิม ต้นไม้ก็ต้นใหญ่กว่าเดิม เดินเข้าไปจนเวลาใกล้ค่ำ เข้าสู่คืนที่สอง หลังจากที่ทุกคนได้กางเต็นท์แล้วก็ทำภารกิจกันจนเสร็จ ก็ได้เวลาเข้านอน ทุกคนในกลุ่มก็เพิ่งจะสังเกตได้ว่าป่าในเวลานี้นั้นมันเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงลมเสียงแมลงหรือว่าเสียงสัตว์ในเวลากลางคืนไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น พอทุกคนนั้นได้หยุดคุยกันทุกอย่างก็เข้าสู่ความเงียบ มีแต่เสียงลมหายใจตัวเองที่แทรกเข้ามาแทน ทำให้ทุกคนในกลุ่มนั้นเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านั้นทุกคนยังสามารถได้ยินเสียงของสัตว์ หรือเสียงของแมลงในเวลากลางคืนกันได้อยู่ พอความเงียบสงัดมันมาปกคลุมกันอยู่นานทุกคนจึงได้ตัดสินใจว่าจะเข้านอน แต่ว่ายังไม่ทันจะได้หลับกันดีจู่ๆก็ได้ยินเสียงของคนเดิน เสียงนั้นมันอยู่ไกลๆ และเนื่องจากความเงียบมันทำให้ได้ยินชัดเจน และชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นดังมุ่งหน้าเข้ามาใกล้มากขึ้นมากขึ้น และทุกคนก็ถึงกับตกตะลึงกับภาพที่เห็นเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏเข้ามาใกล้นั้นมันคือเงา ทุกคนได้เห็นเป็นตาเดียวกันเลยว่าสิ่งที่เข้ามานั้นคือเงาจำนวนทั้งหมดห้าเงา มันมุ่งหน้าเดินผ่านทุกคนไป ทุกคนก็ได้แต่นอนนิ่งไม่กล้าขยับตัว หลังจากกลุ่มเงาทั้งห้าได้ผ่านไปแล้ว ก็ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินตามเข้ามา ลักษณะอาการนั้นเหมือนกำลังตามหาใคร พร้อมกับร้องเรียกหาคนที่อยู่ข้างหน้าที่เดินผ่านไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ กลุ่มคนที่อยู่ข้างหน้านั้น มีคุณพ่อและน้องชายของเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันรวมอยู่ด้วย และทุกคนก็ได้เดินผ่านไป เพื่อนทุกคนในกลุ่มนั้นเริ่มกลัวและใจไม่ดี และสงสัยว่าอาจจะมีอะไรเดินขึ้นมาอีกก็เป็นได้ แต่เนื่องจากขณะนั้นในป่ามันมืดและเงียบมาก ทุกคนจึงตัดสินใจนอนเอาแรงกันก่อน จนกระทั่งรุ่งเช้าทุกคนก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วก็ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไปซะหมด เก็บข้าวของ จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อ เพราะว่าต้นน้ำอยู่ไม่ไกลมากแล้ว พอไปถึงแหล่งต้นน้ำทุกคนก็ได้เริ่มออกหาปลา โดยวิธีการดำลงไปในน้ำแล้วใช้ไม้แหลมแทงปลา ซึ่งปลาที่อยู่ต้นน้ำนั้นมันตัวใหญ่มากและมีจำนวนเยอะ ใช้เวลาหาปลากันสักสามชั่วโมง ทุกคนก็กำลังจะเตรียมตัวกลับ จากนั้นก็รีบขึ้นจากน้ำมาช่วยกันทำปลา ทำกันอยู่ตรงนั้นเลยด้วยการชำแหละและเอาเกลือทา เพื่อไม่ให้ปลามันเน่า ทุกคนช่วยกันทำจนใกล้จะเสร็จ จนมาถึงปลาตัวสุดท้าย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ดีๆก็มีเสียงอะไรแปลกๆ คล้ายกับเสียงสัตว์ร้องครวญคราง มันดังออกมาจากป่ารอบทิศทาง พอเพื่อนใช้มีดนั้นกรีดเข้าไปที่เนื้อปลา เพื่อนก็ถึงกับสะดุ้ง พร้อมกับทิ้งปลาตัวนั้นลงไปในน้ำทันที เพราะตอนที่เอามีดกรีดเข้าไปในเนื้อปลา มันมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงมันดังมาก ทุกคนหันไปมองว่าเสียงนั้นมันดังมาจากไหน และทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะเหมือนเมื่อคืนอีกครั้ง นั่นก็คือทุกอย่างในป่ามันเงียบ ทั้งที่มันเป็นเวลากลางวัน เพื่อนในกลุ่มก็หันไปถามว่า เฮ้ยทิ้งปลาทำไมวะ ตัวก็ใหญ่ น่าเสียดายออก แต่ว่าเพื่อนคนที่ทิ้งปลาลงไปนั้น ก็หันกลับมาตอบด้วยเสียงสั่นๆว่า เฮ้ยคือคือตอนที่เอามีดกรีดเข้าไปในเนื้อปลานะเว้ย คือ <coughs> คือมันไม่ใช่เนื้อปลา มันเหมือนเป็นเนื้อคนเลย แล้วมันมีเลือดใสๆอ่ะ มันไหลออกมาแล้วก็ มันเหมือนคนโดนโดนมีดบาดอ่ะ เมื่อทั้งกลุ่มได้ยินแบบนั้น จึงได้ตัดสินใจเตรียมตัวเดินทางกลับในทันที แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะเดินทางกลับออกไปนั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินตามมาจากด้านหลัง แต่ก็ไม่มีใครกล้าหันกลับไป แต่ว่าเสียงนั้นก็เดินตามมาตลอดทาง จนล่วงเข้าสู่ช่วงเย็นทุกคนก็กำลังหาที่พัก อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคล้ายกับผู้หญิงดังออกมาจากความมืดว่า พวกเอง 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 สิ้นเสียงนั้น ก็มีเสียงช้างเสียงลิงเสียงนกเสียงแมลงร้องดังกระหึ่มไปทั่วทั้งป่าเสียงเหล่านั้นมันดังมากแล้วท้องฟ้าก็เริ่มค่อยๆมืดลง ในระหว่างที่เสียงสัตว์ต่างๆนั้นยังคงดังอยู่ทุกคนในกลุ่มก็ต้องขนลุกไปตามๆกัน เมื่อได้ยินเสียงร้องกล่อมเด็กดังขึ้นพร้อมกับเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ทุกคนก็ได้รีบหยิบไฟฉายประจำตัวแล้วก็สาดส่องไปรอบบริเวณ ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนนั้นขนลุกขึ้นยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ารอบๆตัวทุกคนนั้นมันมีคนวิ่งไปวิ่งมาเต็มไปหมด ทั้งวิ่งวนไปแล้วก็วนมาทั้งกระโดดขึ้นต้นไม้กระโดดลงต้นไม้ ทุกคนเริ่มตัวสั่นแล้วก็จับกลุ่มกันเสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆจนเพื่อนนั้นเอาปืนขึ้นมายิงขู่ขึ้นฟ้า แต่ว่าก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจเอามีดหมอออกมาจากกระเป๋าเท่านั้นเอง เสียงทุกอย่างก็เริ่มเงียบลง ทุกคนจึงตัดสินใจว่าจะต้องรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนไปหาที่พักที่อื่นแทน และทุกคนก็รีบเดินทางออกไปพร้อมกัน ทิ้งปลาที่หามาได้ทั้งหมดไป เพราะว่าเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ระหว่างทางที่ทุกคนเริ่มออกเดินทางกันนั้น มันก็ได้ยินเสียงของคนที่เดินตามมาอยู่เบื้องหลังตามมาตลอดทาง และในบางจังหวะก็มีเสียงดังแปลกๆมันดังมาเป็นระยะระยะเช่น ฮึบฮึบฮึบ คล้ายๆกับว่ามีคนจำนวนมากมายตามมา ทำให้ทุกคนในกลุ่มนั้นไม่รู้สึกเหนื่อยล้าที่จะหยุดเดินมีแต่จะเดินเร็วขึ้นเท่านั้น เวลาผ่านไปได้สักพัก ทุกคนในกลุ่มก็เริ่มที่จะเหนื่อย เลยชะลอฝีเท้าแล้วก็หยุดเดินในที่สุดแต่ว่าเสียงเหล่านั้น ก็ยิ่งเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนคนเดิมจึงได้หยิบมีดออกมาอีกครั้ง ทุกอย่างมันก็เงียบลง จากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะนอนพักค้างคืนกันตรงนี้ เพราะว่าในป่าบริเวณนี้มันไม่ทึบมากนัก จากนั้นทุกคนก็ได้ตั้งเต็นท์แล้วก็ก่อไฟกันจนเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะเข้านอนด้วยความอ่อนล้าแต่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงร้องอยู่นอกเต็นท์แล้วก็มีหินปาเข้ามาที่เต็นท์ ทุกคนก็เลยออกไปดูกัน ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงจำนวนเยอะมาก หลายคนเลยทีเดียวยืนอยู่รอบเต็นท์ ห่างไปสักประมาณระยะยี่สิบกว่าเมตรน่าจะได้ ลักษณะของผู้หญิงเหล่านั้นทุกคนมีเลือดไหลออกมาจากหัวบ้างจากลำตัวบ้าง ซึ่งเป็นรูเหมือนถูกแทงด้วยเหล็กแหลม ตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจตรงกันแล้วว่าน่าจะเป็นผีปลาที่ถูกแทงกันไปเมื่อตอนเช้านั่นเอง และอาจจะแปลงตัวมาในลักษณะของเจ้าป่าเจ้าเขา และอยู่ดีๆผู้หญิงในนั้นทุกคน ก็ยกมือชี้ขึ้นมาที่ทุกคนที่อยู่ในเต็นท์ ด้วยสายตาที่อาฆาตแค้นโกรธเกรี้ยวเหมือนจะฆ่ากันให้ตาย ทุกคนในกลุ่มต่างหวาดกลัวและก็ตกใจกับภาพที่เห็น เนื่องจากกองไฟที่ก่อไว้มันทำให้เห็นชัดเจนพอสมควร ทุกคนหวาดกลัวขนลุก ยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ทำอะไรไม่ได้เลย และจู่ๆผู้หญิงในกลุ่มนั้นก็วับหายไปกับตา และทันใดนั้นก็มีเสียงโขลงช้างวิ่งตรงมาตรงกลุ่มที่ทุกคนนั้นกำลังยืนอยู่ ทุกคนก็เลยรีบหนีวิ่งหน้าตั้งแบบไม่คิดชีวิต แต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งที่วิ่งนำหน้าไปนั้นก็ได้สะดุดก้อนหินจนล้มลง ทำให้เพื่อนที่เหลือที่วิ่งตามมาทีหลังต้องช่วยประคอง แต่ว่าเสียงของโขลงช้างนั้นก็วิ่งไล่หลังมาแล้วมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนคิดว่าไม่น่าจะหนีทันแล้วแน่ๆและโขลงช้างก็วิ่งผ่านไป ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ช้างเพราะมันนั้นวิ่งผ่านทุกคนในกลุ่มไปโดยไม่ชนอะไรเลยคล้ายกับภาพลวงตา แต่มันคืออะไรนั้นทุกคนในกลุ่มก็ไม่สามารถบอกได้ หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มได้สติ แล้วก็พากันพยุงตัวกลับไปที่เต็นท์และนั่งอยู่ที่นั่นจนถึงเช้า พอพระอาทิตย์ขึ้นแสงสว่างเริ่มจะมีทุกคนก็รีบเก็บเต็นท์พยายามออกไปจากจุดตรงนั้นให้เร็วที่สุด เมื่อเดินไปถึงจุดที่เจอช้างเมื่อคืน ทุกคนก็ถึงกับหน้าซีด เพราะว่าเลยจุดที่เพื่อนล้มลงไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองมันคือหน้าผา ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่วิ่งนำหน้าเมื่อคืนนั้นไม่สะดุดล้มลง ทุกคนก็คงจะได้วิ่งลงเหวกันไปหมดแล้ว จากนั้นทุกคนก็ได้พยายามเดินออกไปจากป่าแต่เดินยังไงก็ต้องหลงทางและหาทางออกไม่เจอ ทั้งกลุ่มนั้นพยายามเดินหาทางออกจนล่วงเลยเข้าไปถึงช่วงบ่าย ทุกคนจึงได้มาหยุดนั่งพัก พอเริ่มจะคิดและตระหนักได้ทุกคนก็เริ่มกลัวเริ่มหิวและความอ่อนล้าก็ถาโถมเข้ามาเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่ทุกคนนั้นจะได้สติแตกไป ก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมา ซึ่งคนในกลุ่มนั้นก็คือคุณพ่อและก็คุณน้าของเพื่อน แล้วก็ยังมีพรานที่คุยกันไว้ตอนแรก ทุกคนนั้นดีใจมาก เมื่อคุณพ่อของเพื่อนนั้นพูดขึ้นมาว่า เฮ้อเดินตามหามาตั้งห้าวันแล้วเนี่ย กำลังจะกลับไปขอความช่วยเหลืออีกเนี่ย ทุกคนได้ฟังก็งงเพราะว่าเพิ่งเข้าป่ามาได้แค่สี่วันเอง แล้วก็ได้ถามกลับไปอีกว่า อ่าทำไมถึงเข้ามาตามหาพวกผมครับ คุณพ่อก็ได้บอกกลับมาว่า เอ่อก็คือตอนที่ทุกคนน่ะกำลังมุ่งหน้าเข้าไปในป่าพ่อกับน้าน่ะเห็นทุกคนไม่มีเงาหัวมันเห็นเป็นเงาลางๆอ่ะพ่อน่ะพยายามตะโกนเรียกแล้วนะแต่ทุกคนน่ะกลับไม่มีใครได้ยินอะไรกันเลยวิ่งตามไปยังไงก็ไม่ทัน สุดท้ายก็เลยต้องไปตามพรานเนี่ยให้เขามาช่วย พรานเขาก็เตือนแล้วว่าช่วงเนี้ยป่ามันปิด เขาห้ามล่าสัตว์ เพราะมันจะมีวิญญาณแล้วก็สิงอะไรอยู่ในสัตว์เต็มไปหมด หรือไม่ก็ต้องโดนอะไรบังตาจนหาทางออกจากป่าไม่เจอเนี่ย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวความหลอนของคืนป่าปิด ทุกคนที่ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นหรือแชร์ไอเดียอะไรก็ได้นะครับ สามารถเข้ามาคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของ ตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ